Merry Christmas นะครับ มาเจอกันในวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ วันนี้เราจะ preview เกมพรีเมียร์ลีกครับ ที่จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวา เตะในเวลา 4 ทุ่มนะครับ สเปอร์จะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ฟอเรสต์เนี่ย ไปไปมาๆขึ้นมาอยู่top 4ซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีลุ้นที่จะไปฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าแบบเต็มตัวเลยด้วย ภายใต้การคุมทีมของนูโน่ซานโตอ่ะชื่อคุ้นๆใช่ไหมอดีตโค้ชสเปอร์ของเราเนี่ยแหละนะครับ ที่แม้ว่าจะอยู่กับสเปอร์ไม่นาน แต่ว่าเราก็คงจะจำกันได้เนาะ เจอกับสเปอร์สเปอร์เนี่ยเป็นจ่าฝูงแดนใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่อันดับที่ 11 หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลมาเละเทะเลยเกมที่แล้ว 3-6 นะฮะ ก็ สถิติที่น่าสนใจเนี่ยฟอเรสต์เป็นทีมแกร่งครับ อย่างที่บอกว่าภายใต้การนำทีมของซันโตเนี่ยเขาชนะ ถึง 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดนะครับ แล้วก็เล่นในบ้านก็แข็งแกร่งเหมือนกัน ชนะ 4 นัดจาก 5 นัดเหมือนกันนะเจอกับสเปอร์ที่ตอนนี้ฟอร์มก็กระท่อนกระแท่นแล้วก็คาดเดาได้ยากลำบากเหลือเกินนะครับ เหมือนจะดีขึ้นก่อนหน้านี้ 2 นัดที่ชนะในพรีเมียร์ลีกแล้วก็คาราบาวครับ แต่ว่าก็มาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ3-6 อย่างที่บอกไป ผู้เล่นนะครับของ ฟอเรสต์ ที่ยังบาดเจ็บอยู่เนี่ยครับก็มีดานิโลนะครับกับซันกาเร่นะครับ ทางด้านของ ผู้เล่นติดโทษแบนก็คือนิโคลัสโดมิงเกสนะครับที่สะสมใบเหลืองครบแล้วก็ต้องโดนแบนในเกมนี้นะครับ ส่วนสเปอร์คนที่บาดเจ็บอยู่เยอะเหมือนเดิมนะครับเบนเดวิส โอโดแบร์ ริชาริสัน โรเมโร ฟันเดอร์เฟน วิคาริโอ เจ็บทั้งหมดนะครับ ส่วนคนที่พ้นโทษแบนกลับมา พอจะมีข่าวดีอยู่บ้างก็คือเบนทันกู ชดใช้เกม 7 เกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดโทษแบนนะฮะคราวนี้ก็คงจะระมัดระวังตัวในการให้สัมภาษณ์มากขึ้น เจียมเจียมมากขึ้นนะครับ เวลาจะพูดอะไรออกไปนะฮะจะได้ไม่เดือดร้อนอีกนะครับ ก็จะกลับมาในเกมนี้ก็คาดว่าจะเล่นเป็นตัวจริงเลยด้วยนะครับ การคาดการณ์ผู้เล่นของสเปอร์ครับน่าจะจัดแบบนี้ครับ ผู้รักษาประตูก็ฟอสเตอร์นะแบ็คขวาก็คงน่าจะยังจะใช้เปโดปอโรอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทั้งที่จริงแล้วใจผมนะเชียร์เชสเปนให้มาเล่นแบ็คขวาสักทีหนึ่งลองดูนะครับ เพราะว่าปอโรนี่หลุดตำแหน่งบ่อยเหลือเกินนะฮะอยากจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างนะครับกับการเล่น high line แบบนี้มันเสี่ยงจริง คู่เซนเตอร์ดรากุชินจับคู่กับอาชิเกรนะครับแบ็กซ้ายน่าจะเป็นอูโดกี้ที่กลับมาคืนตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีกองกลางนะครับเบนทันกูน่าจะจับคู่กับปัปซา โดยมีแมดิสันทำเกมให้กับทางด้านของคูลูเซฟสกี้ซอนฮุมิน แล้วก็โซลันเก้ที่จะเป็น 3 หัวหอกในแดนหน้านะครับ สถิติที่เจอกัน 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่า สเปอร์นี่ข่มหนักเลยนะ ทุกรายการนะครับไม่ว่าจะบ้านใครเนี่ยสเปอร์ชนะได้ถึง8ครั้งฟอเรสต์ชนะได้นัดเดียวอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ชนะแบบไปกลับเลยนะฮะบุกไปชนะ ที่บ้านของฟอเรสต์นะครับได้ 2-0 จากริชาร์ลิสันแล้วก็คูลูเซฟสกี้แล้วก็กลับมาเล่นที่ท็อตแนมสเตเดียมเนี่ยก็ชนะได้ 3-1 มูริโลเกมนั้นทำประตู ตัวเองเข้าไปนะครับทำให้สเปอร์ขึ้นนำแล้วก็มีฟานเดอร์เฟนแล้วก็คูลูเซฟสกี้ ฟานเดอร์เฟนกับเปโดบาโรนะครับที่ยิงนะฮะก็เป็น3-1ที่สเปอร์ชนะได้นะครับในเกมกับฟอเรสต์นั่นเองนะครับ แต่สำหรับในเกม ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับคงจะแตกต่างออกไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟอเรสต์ มาดีเหลือเกินฟอร์มดีตอนนี้นูโนซันโตกำลังสนุกในการทำทีมอีลังกาก็กำลังยิงประตูได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยมีการยืดหยุ่นนะเวลาที่เจอกับผู้เล่นทีม เวลาเจอกับทีมไหนยังไงเขาก็ศึกษาแล้วก็ปรับเปลี่ยนสไตล์ตามรูปแบบที่ควรจะเป็นนะครับหลัง3มั่งหลัง4มั่งเล่นเจอกับคู่แข่งนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนยังไงนะฮะนูโนซันโตก็เป็นจอมวางแผนที่ดีคนหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจคริสวูดยืนหัวหอกเหมือนเดิมนะครับเคยยิงเราได้ด้วยฤดูกาลที่แล้วก็คงจะได้เล่นนัดนี้เป็นตัวจริงด้วยนะครับตัวสนับสนุนก็มีทั้งอีลังกามีทั้ง มอร์แกนกิฟไว้นะฮะหรือว่าจะเป็นฮัสซันโอดอยอะไรเงี้ยอันตรายทุกตัวนะครับในขณะเดียวกันสเปอร์เราเองนะครับก็ ความสดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันกรอบจริงๆเพราะว่าเล่นทั้งสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับมันก็เลยอาจจะมีบ้างที่แบบมีช่วงเวลาที่เป๋ในเกมนะฮะเกมอย่างเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า พละกำลังในการที่จะฉีกผู้เล่นในแนวรับของลิเวอร์พูลนี่ทำได้ยากมากนะครับทำได้ยากมากแล้วก็มาได้ประตูตอนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขานำห่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะเป็นปัญหากับสเปอร์อยู่พอสมควรนะครับในการเล่นถี่แบบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้นะครับผมมองว่า สิ่งที่สเปอร์ยังมีดีอยู่ก็คือใจยังสู้นะครับแล้วก็เกมรุกที่ยังพอจะมี เขาเรียกว่าทีเด็ดนะครับเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะบุกไปยิงประตูฟอเรสต์ได้แต่ขณะเดียวกันฟอเรสต์เองก็เก่งในบ้านจริงๆนะครับดูแล้ว พอๆกันดูแล้วน่าจะพอๆกันน่าจะจบลงที่การเสมอกัน2-2นะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรจะจบลงเอยยังไงสำหรับคู่นี้นะครับ อ่ะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง OFFSIDE ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวนะครับ ที่สเปอร์สนใจนักเตะเดี๋ยวมาฝากกันด้วยนะครับแต่ว่าขอคั่นรายการตรงนี้นิดนึงนะครับใครที่อยากได้กระเป๋าคาดอกแบบนี้นะครับสเปอร์ฮะกระเป๋าคาดอกของสเปอร์จาก Supersports นะครับลิขสิทธิ์จาก Supersports นะครับสามารถที่จะคลิกสั่งที่ลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับ345 บาทเท่านั้นนะครับนี่คือราคาที่ลดลงมาแล้ว 50% นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เลือกสั่งนะครับเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้นะครับได้เลยนะฮะให้ตัวเองก็ได้ให้คนรอบข้างก็ได้นะครับหรือจะเป็นหมวกนะฮะ700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหมวกสเปอร์ลิขสิทธิ์จาก Supersports ครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีที่ลิงก์ใต้คลิปตรงนี้นะครับก็เข้าไปคลิกสั่งกันเยอะๆครับช้อปปิ้งผ่าน Shopee ได้เลยครับแล้วก็มาดูถึงเรื่องของข่าวคราวของสเปอร์นะครับว่าสนใจใครบ้าง วันนี้เน้นหนักไปทางแบ็กซ้ายนะครับ คนแรกเนี่ยก็เป็นนักเตะของคริสตัลพาเลซครับวัย 25 ปีไทริกมิเชลนะครับเป็นวิงแบ็กนะเพราะว่าคริสตัลพาเลซในช่วงนี้ก็เล่นหลัง 3 นะครับมีทั้งสเปอร์อาร์เซนอลแล้วก็บาร์ซ่านะครับที่สนใจไทริกมิเชลวัย 25 ปีคนนี้อยู่นะครับแบ็กซ้ายอีกคนนึงนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้แม็กซิมเดอร์ไคเปอร์นะครับของคลับบรูซนะฮะในเบลเยียมนะครับวัย 24 ปี ซึ่ง นอกจากสเปอร์แล้วก็ยังมีอาร์เซนอลกับเชลซีที่สนใจนักเตะรายนี้ด้วยนะครับรู้สึกสเปอร์กับอาร์เซนอลนี่จะขับเคี่ยวกันทุกนักเตะที่เรียกว่าสนใจร่วมกันเลยนะครับเนี่ยอีกคนหนึ่งครับกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีที่ไม่อยู่ในแผนของฮันซี่ฟลิกที่บาร์ซ่าแล้วเนี่ยนะครับก็คือวิกเตอร์โรเก้นะครับมีแนวโน้มว่าจะถูกปล่อยตัวออกมานะครับอาจจะยืมหรืออะไรเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับเป็นข่าวกับสเปอร์ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวของการ preview ก่อนเกมนะครับสเปอร์จะไปเยือนฟอเรสต์ในคืนวันพฤหัส 4 ทุ่มนะครับก็ลุ้นกันเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์กันด้วยนะฮะเพราะว่าสเปอร์ตอนนี้ก็อยู่อันดับเลข 2 ตัวมานานแล้วอยากจะขึ้นไปเลขตัวเดียวบ้างนะครับลุ้นกันนะครับแล้วก็ฝากขอกำลังใจด้วยนะครับในการสั่งซื้อสินค้าจากเราด้วยนะครับกระเป๋าคาดอกนะฮะสเปอร์จาก Supersports นะครับลิขสิทธิ์แท้345 บาทเท่านั้นรวมถึงหมวกสเปอร์ด้วยนะครับจาก Supersports เช่นเดียวกันขอบคุณมากๆเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ OFFSIDE คอนเทนต์เรื่องเล่าในเล้าไก่ก็จะมาพูดคุยก่อนเกมหลังเกมแล้วก็ข่าวสารสัพเพเหระมาวิเคราะห์ให้ฟังกันแบบนี้สวัสดีครับ